แล้วมีความห่วงน้องไหมคะน้องเราน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องความรักเหรอ
เรื่องความรักอะไรเงี้ยมีความห่วงไหมความเป็นพี่ชายห่วงน้อง
ไม่มีครับ ไม่มีเลยผมอยากให้เขาลองมีด้วยซ้ำ
โอ้
อยากให้เขาลองเจ็บด้วยซ้ำ
เป็นพี่ชายเวลาเห็นเขามีความรักก็เป็นยังไงคะนุ่นเมา
เขาแบบทุ่มเทมากๆอะไรเงี้ยเขาตั้งใจมากอะไรเงี้ยแบบคือนอกจากเรื่องงานแล้วก็เรื่องเนี้ยที่แบบหนูรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ในหลายๆอย่างเลยค่ะเหมือนแบบเขาไม่ใช่คนหวานไม่ใช่คนโรแมนติกอะค่ะแต่ว่า ถ้าพี่ทุกคนเห็นก็เป็นอย่างนั้นคือหมายถึงว่าบางอย่างหนูก็งง
เราเป็นน้องเรายังเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อย่างเช่น
<laughs> ไม่หมายถึงแบบว่าคือมันจะชอบมีแบบว่าช็อตต่างๆที่แบบว่า อ๋อพี่เขาแบบว่า sweet อะไรอย่างเงี้ยหนูก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่น่ารักอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่หนูรู้สึกว่าพี่เขาทำให้เฮนนท์แบบเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยค่ะในหลายๆอย่างใช่มากๆแบบเป็นคนอยู่ๆก็เริ่มคิดจะ
เลิศมาก
plan หลายอย่างอะไรเงี้ยแบบ <laughs> เอ้ยอันนี้คือบางทีให้หนูกับพี่สาวจัดการแต่หลังๆมันเขาจะมีความแบบ นี่เริ่มรู้สึกว่าจะต้องทำสิ่งนี้เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะเริ่มเป็นอย่างนั้นใช่ขอบคุณค่ะพี่แอฟ
วันนี้เราโดนน้องเมาเต็มที่เลย
เดี๋ยวรอแกมีแฟนบ้าง
โดนเผาเต็มที่เลยไหม
เดี๋ยวจะดูว่าเป็น